สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันสี่ทุ่มนะคะ คือวันพุธวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนค่ะ คุณแพนทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้มีข่าวสำคัญในแวดวงตลาดเงินที่ต้องรอจับตานะคะ นั่นก็คือถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะที่จะแถลงต่อมุมมองทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็การเงินของสหรัฐในค่ำคืนวันนี้
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ตามกันต่อจากเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นศึกซูเปอร์ทิวส์เดย์นะคะ นั่นก็คือผลการเลือกตั้ง สิบห้า รัฐนะคะ จากรัฐต่างๆนะคะ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะบ่งบอกว่าคู่ท้าชิง ระหว่างพรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันนั้น สุดท้ายแล้วจะส่งใครเข้าสู่การเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้แหละค่ะโดยล่าสุดค่ะศึกซูเปอร์ทิวส์เดย์เมื่อคืนวันอังคารที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น คาดการณ์ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นหรือศึกซูเปอร์ทิวส์เดย์เมื่อคืนวันอังคารที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาเป็นที่จับตาอย่างมากของนักลงทุนค่ะสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น คาดการณ์ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นหรือศึกซูเปอร์ทิวส์เดย์ที่รัฐเวอร์จิเนียและรัฐนอร์ทแคโรไลนาซึ่งจะช่วยให้ทั้งคู่นั้นได้รับเลือกเป็นตัวแทนพรรคในการลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ในขณะที่คาดว่าประธานาธิบดีไบเดนมีโอกาสจะได้รับชัยชนะในรัฐเวอร์มอนต์ด้วยนะคะในฝั่งพรรครีพับลิกันนั้น ทรัมป์ต้องการเสียงสนับสนุนจากตัวแทนพรรคจำนวนมากเพื่อได้รับเลือกเป็นตัวแทนพรรคค่ะ ขณะที่ทางด้านของคุณนิกกี้เฮรีอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนาก็พยายามที่จะสกัดกั้นความคืบหน้าของทรัมป์เพื่อได้รับเลือกเป็นตัวแทนพรรคเช่นกัน ดังนั้นคุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องได้รับคะแนนเสียงจากตัวแทนสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ราย จึงจะได้รับการเสนอชื่อในครั้งนี้นะคะส่วนทางด้านของฝั่งพรรคเดโมแครตค่ะ ประธานาธิบดีไบเดนกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกเลือกตั้งกับโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเขาก็ต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากตัวแทนพรรคถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย จึงจะได้รับการเสนอชื่อจากเดโมแครตในการลงแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่ง ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าคูหาเลือกตั้งในหลายรัฐปิดทำการแล้วนะคะ ในรัฐแมสซาชูเซตส์ อลาบามา โอคลาโฮมา รัฐเมน เทนเนสซีแต่ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในแต่ละรัฐค่ะ
ยังอยู่ที่มหาอำนาจนะคะ นอกจากสหรัฐเราก็ต้องจับตาดูที่จีนด้วยนะคะ แม้ว่าจะไม่มีศึกเลือกตั้ง
อืม
แต่ศึกสำคัญของประเทศตอนนี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูหรือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจให้กลับมาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
และล่าสุดค่ะไปดูที่ผู้นำของจีนนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีการประกาศแล้วก็ชูวิสัยทัศน์นะคะ ที่เรียกว่าพลังการผลิตใหม่ค่ะโดยหวังว่าจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจจีนให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ โดยทางสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะรายงานบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้มอบหมายนะคะให้กระทรวงแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ใหม่ค่ะได้แก่การปลดปล่อยพลังการผลิตใหม่หรือว่า New Productive Forces ในรายงานการทำงานประจำปีนะคะที่เปิดเผยต่อสภานิติบัญญัติจีนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะโดยนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนให้คำมั่นนะคะว่าจะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดครั้งใหม่ผ่านการสนับสนุนภาคส่วนและอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนารวมถึงภาคยานยนต์ไฟฟ้าวัสดุใหม่การบินอวกาศเชิงพาณิชย์เทคโนโลยีควอนตัมและวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตค่ะซึ่งคำว่าพลังการผลิตใหม่ถูกนำมาใช้ครั้งแรกนะคะโดยนายสีเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาค่ะระหว่างการเดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนซึ่งตัวเขานะคะมีการเน้นย้ำถึงความจำเป็นของรูปแบบใหม่ๆในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยอาศัยนวัตกรรมในภาคส่วนที่ก้าวหน้าซึ่งวิสัยทัศน์นี้นะคะก็จะมุ่งเน้นไปที่ศักยภาพการเติบโตในอนาคตโดยเปลี่ยนความสนใจจากความยากลำบากในปัจจุบันของจีนซึ่งรวมไปถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่อ่อนแอและผลกระทบจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงมีอยู่และหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่นด้วยค่ะจีนจึงหวังนะคะว่าวิสัยทัศน์พลังการผลิตใหม่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับจีนได้ในช่วงที่แรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงมาตรการของสหรัฐนะคะในการแยกตัวหรือว่าลดความเสี่ยงได้จำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่ะ
เป็นภาพการเดินหน้าเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะที่ตั้งใจทำให้เกิดแรงกระตุ้นใหม่นะคะในการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะถัดไปของจีนละค่ะไปดูกันต่อนะคะเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยกันบ้างดีกว่านะคะในมุมมองของภาคเอกชนค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางด้านของภาคเอกชนอย่างกกรระบุบอกว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นยังคงเป้าหมายที่ระดับเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือมองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้แบบอ่อนแรงค่ะ ทางด้านของที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันได้มีการประมาณการเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่ายังคงอัตราการขยายตัวอยู่ที่ สองจุดแปด ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงอ่อนแอค่ะ ส่งออกฟื้นตัวช้า ท่องเที่ยวยังไม่กลับเข้าสู่ระดับเดิม กำลังซื้อภายในประเทศถูกกดดันจากปัญหาหนี้ครัวเรือน เงินเฟ้อทั้งปีคาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดทั้งปีการส่งออกยังเติบโตต่ำที่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงที่ต่างประเทศก็คืออัตราการใช้กำลังการผลิตที่ยังอยู่ในระดับต่ำ ประเมินว่าการท่องเที่ยวของไทยในปีนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นนิยมท่องเที่ยวภายในประเทศจีนเอง ในขณะที่ปัญหาหนี้สินและกำลังซื้อภายในประเทศที่อ่อนแอกดดันการบริโภคและภาคครัวเรือนของไทยด้วยค่ะ ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐมีแนวโน้มดีขึ้นในไตรมาสที่สองจากปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปรับให้เร็วขึ้น สามารถเบิกจ่ายได้ตั้งแต่ต้นไตรมาสที่สอง ประคองให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง หนุนการลงทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในระยะข้างหน้านอกเหนือจากนี้ยังมีมุมมองจากธนาคารโลกมาฝากกันถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยด้วยนะคะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคุณเกียรติพงษ์อริยปรัชญานักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของธนาคารโลกประจำประเทศไทย ระบุบอกว่าณปัจจุบันประเทศไทยเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่ลดลง เป็นการลดลงแบบชั่วคราวแต่ไม่ใช่ภาวะเงินฝืดค่ะ มองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยนั้นอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันและอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง พร้อมระบุว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีมุมมองด้านนโยบายการเงินที่แตกต่างจากรัฐบาลค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวดีสำหรับคนที่รองานนี้กันอยู่นะคะ พูดถึง MoneyExpo นั่นเองค่ะ ล่าสุดคอนเซ็ปต์ปีนี้เปิดเผยแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยทางวารสารการเงินธนาคารค่ะ เปิดเผยแนวคิด MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หรือว่างานปีนี้นะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Digital Finance for All หรือว่าการเงินดิจิทัลเพื่อทุกคนค่ะ โดยทางคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ประธานบรรณาธิการ วารสารการเงินธนาคาร และประธานจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยนะคะว่าการจัดงานมหกรรมการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ จะใช้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคน เป็นธีมในการจัดงานนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการเงินของภาครัฐ และธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ประเทศไทยนั้นกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการเงินดิจิทัล หรือว่า Digital Finance อย่างแพร่หลายมากขึ้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอดคล้องกับรัฐบาลเองก็มีนโยบายนะคะ ที่จะแจกเงินดิจิทัล หรือว่า e-money วงเงิน ห้าแสนล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็จะมีการออกใบอนุญาต ธนาคารไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank พร้อมเตรียมทดลองใช้เงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ หรือว่า Central Bank Digital Currency หรือว่า ซี บี ดี ซี ซึ่งเป็นเงินดิจิทัลสกุลเงินบาท ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมานะคะ ขณะที่ตลาดทุนไทย กลต. และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองก็จะมีการออกใบอนุญาตให้มีการซื้อขายโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน หรือว่า Investment Token ค่ะ และพร้อมกันนี้ค่ะ เตรียมจัดงานมหกรรมการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นนะคะใน หก ภูมิภาคทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ โดยมีธนาคาร สถาบันการเงิน ตลาดหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทจัดการกองทุน บริษัทประกันชีวิต ประกันภัย และสินทรัพย์ดิจิทัล ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
แล้วเราจะเอาความคืบหน้านะคะในการจัดงาน MoneyExpo ในแต่ละภูมิภาคนะคะมาฝากกันด้วยค่ะ โดยจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับงาน MoneyExpo ที่กรุงเทพกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้น Outperform ตลาดกันต่อค่ะ
สงครามราคารถไฟฟ้าในจีนระอุ บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน ประกาศปรับลดราคาเริ่มต้นของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Seagull รุ่นใหม่ลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับราคาของรุ่นก่อนหน้า รอยเตอร์รายงานว่าการปรับลดราคาครั้งนี้ทำให้ราคาเริ่มต้นลดลงอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท และก่อนหน้านี้ บี วาย ดี เพิ่งลดราคารถรุ่นใหม่ของ อี วี ตัวที่ขายดีที่สุด ลงจากระดับราคาของรุ่นเดิมถึง สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ ฟ็อกซ์บิสซิเนส ดอท คอม รายงานว่าร่างกฎหมายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ได้เสนอร่างกฎหมายใหม่ที่จะแบน TikTok หาก ByteDance บริษัทแม่จากจีนไม่ยอมขาย ร่างกฎหมายดังกล่าวมุ่งปกป้องชาวอเมริกันจากแอปพลิเคชันที่ควบคุมโดยศัตรูต่างชาติ จะกำหนดให้ ByteDance และบริษัทอื่นๆในจีน ขายหุ้นทั้งหมดของ TikTok ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน มิฉะนั้น TikTok จะถูกแบนจาก App Store และบริการเว็บโฮสติ้งของสหรัฐ เจ พี Morgan ธนาคารรายใหญ่จากสหรัฐ มองอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว รับอานิสงส์เซมิคอนดักเตอร์เฟื่องฟูตามการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นยังคงเผชิญกับความท้าทาย ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลก ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคอ่อนตัวลง กระทบต่ออุปสงค์ผลิตภัณฑ์ และนำไปสู่การเลิกจ้างพนักงานในท้ายที่สุด
มาดูการลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้างค่ะ วันนี้จัดแล้วก็คัดมาให้เลยนะคะสำหรับหุ้นธีมเด่น จัดมาให้ถึง สี่ ธีมด้วยกัน มีอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ในจังหวะแบบนี้เนี่ยที่ตลาดอยู่ในโซนซื้อนะคะ ในมุมมองของคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยนะคะ เราประเมินคำแนะนำในการลงทุนจัดพอร์ตยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่ผ่านมานักลงทุนไทยเนี่ยน่าจะมีบางคนมีเต็มพอร์ต บางคนมีการโหลดโหลดของออกไปบ้างแล้วนะคะ ถือเงินสดบ้าง ตอนนี้อยากจะโหลดใหม่ หรือว่าเราจะวางแผนนะคะ ในการจัดสรรพอร์ตให้กับนักลงทุนต่อจากนี้ยังไงดีคะ
คือคือโซนนี้ของเซ็ตนะครับเราเห็นเซ็ตปรับแล้วทุกคนอาจจะถ้าใครดูเทคนิคก็มองว่าเดี๋ยวจะหลุด
ค่ะ
low จะลงไปทำ low ใหม่คือผมมองว่ามันเกิดภาพแบบนี้มาห้ารอบ สี่ห้ารอบแล้วนะไอ้ที่ลงมาหลุด low ไม่หลุด low แล้วมันหลุดไปแป๊บหนึ่งแล้วคนไป cut loss ตอนมันหลุด
อืม
low แล้วกลายเป็นว่าหุ้นมันเด้งกลับไอ้ตอนขึ้นพอมันขึ้นไปจะผ่านต้านไปทะลุต้านปุ๊บคนก็ซื้อตามคือมันเป็นลักษณะที่มันจะผิดจังหวะไปตลอดในในภาพของจังหวะหุ้นที่มันมันมันวิ่งในลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
sideway กลายเป็นว่าไปซื้อตอนเบรก
อา
ไปขายตอนหลุดโลมันเป็นอย่างนี้ตลอดมันก็กลายเป็นว่าถัวผิดพลาดทุกรอบนั้นสิ่งที่ต้องเข้าใจภาพอย่างหนึ่งคือว่าการซื้อหุ้นเนี่ยโดยเฉพาะของไทยเนี่ยเขาก็ต้องมีการประเมินเรื่อง
อา อะฮะ ค่ะ
valuation กับความเสี่ยงว่าปัจจุบันอ่ะผมพูดง่ายๆว่าตอนไตรมาสสี่เรากลัวกันเยอะนะครับทั้งเรื่องของการ default ของบอนด์ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่รัฐบาลไม่เอ่อเม็ดไม่มีเม็ดเงินในการกระตุ้นแบงก์ชาติก็ยังขึ้นดอกเบี้ยไม่จบ เราเจอเรื่องนี้น่ากังวลมากแล้วก็เซ็ตก็ร่วงจริงๆ แต่ว่าเทียบเข้ามาสู่ไตรมาสที่หนึ่งเราเห็นภาพแล้วว่ารัฐบาลมีเงิน แบงก์ชาติหยุดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วแล้วกำลังจะพิจารณาในเรื่องของการปรับลด
ค่ะ
bond default เองก็เริ่มเงียบๆหายไป ภาพพวกนี้มันเริ่มคลายลงเพราะนั้นการเรียกส่วนช่วยความเสี่ยงให้เท่ากับช่วงตอนไตรมาสสี่มันก็ไม่จำเป็น ไอ้ภาพนี้มันก็เกิดภาพที่ว่าเซ็ตก็เตรียมที่จะกลับมาเทรดในระดับ พี สูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นภาพบางจังหวะที่เซ็ตมีการปรับลงอย่างอย่างช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ปรับลงมันอาจจะเกิดจากหลายอย่างเหมือนกันเช่นเหมือนเมื่อวานก็ปรับลงจากเรื่องของความผิดหวังกับเรื่องของการประชุมสองสภาของจีนนะที่เขามองว่า จีนน่าจะมีการขาดดุลการคลังมากกว่านี้นะออกมาคาดไว้เนี่ยน่าจะ สามถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าออกมาจริงเนี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตลาดทั้งเอเชียก็ผิดหวังไปหมดนะฮะก็ดึงตลาดลงก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปมี เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance นะจีนก็โดนไทยก็โดนนะครับเพราะว่าหุ้นเราก็มีการปรับลงพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่มันเข้ามาเฉพาะตัวที่มันกดดันให้หุ้นระยะสั้นเนี่ยเจอแรงกดดันมากหน่อยนะระยะหลังจากนี้อาจจะมีเรื่องของ dividend นะ ex dividend ที่อาจจะเข้ามาแล้วก็กดดันอีกนะการ dilute ของหุ้นคือคือลักษณะของการปรับลงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการลงโดยที่เศรษฐกิจมีปัญหาหรือว่ามันมีความน่ากลัวหรือนักลงทุนเรียก risk premium สูงขึ้นแบบก่อนหน้านี้เพราะนั้นผมก็มองว่าไม่ต้องไปวัดนะครับว่าเซ็ตหลุด low แล้ว ต้อง cut loss ลงไปซื้อข้างล่างคือจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะในการ cut แล้วนะครับก็บอกว่าจังหวะที่เซ็ตลงมาแถวๆนี้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เอ่อเท่าที่เช็คเมื่อเช้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวานมีบางช่วงลงไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าๆเนี่ยเป็นโซนที่ดีที่คุณต้องต้องปรับคุณต้องซื้อข้างล่างนะฮะแล้วไปขายข้างบนนะฮะไม่ใช่รอเบรกแล้วค่อยซื้อนะฮะแล้วรอหลุดโลแล้วมาขายอย่างเงี้ยมันมันต้องปรับกลยุทธ์หน่อยนะครับนั้นโซนนี้ต้องกล้านิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันคงไม่ได้แย่ไปกว่านี้มากในเรื่องของเซ็ตนะครับก็แนะนำว่าจังหวะนี้ถ้าใครจะถัวก็ถัวได้นะครับถ้าใครจะ
ค่ะ
หาจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นไทยนะครับอย่าเพิ่งไปเบื่อมันก็มองจังหวะดีๆมีหุ้นหลายตัวเลยที่มีราคาปรับลดลงมาแล้วมี story รออยู่ข้างหน้าก็ก็หาจังหวะในการเข้าซื้อเก็บหุ้นพวกนั้นไปนะครับ
ค่ะ เรามีตัวทางเลือกการลงทุนไหมคะ เดิมทีเนี่ยก็เห็นสัญญาณการซื้อต่างชาตินะคะ ก็เลยอยากจะขอคุณณัฐวุฒิไปว่ามันมีไหมหุ้นที่ต่างชาติทยอยเก็บนะคะ หรือว่าเป็นหุ้น outperform ก็ได้ในมุมมองของคุณณัฐวุฒินะคะ กับกรุงไทย เอ็กซ์ปริง เรามี top pick ให้นักลงทุนได้เลือกศึกษายังไงบ้างคะ
มีอยู่หลายตัวหลายกลุ่มเหมือนกันนะที่ที่ที่น่าสนใจนะที่ผมมองว่า
ค่ะ
potential มันค่อนข้างจะดีหน่อยช่วงนี้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเน้นเรื่องในประเทศนะก่อนหน้านี้อาจจะกลัวภายในประเทศหน่อยนะช่วงไตรมาสสี่แต่ว่าตรงนี้ในภาพมันเปลี่ยนนะครับก็กลับมาเน้นในประเทศเป็นหลักหน่อยนะกลุ่มที่มองว่า ได้ประโยชน์นะฮะถ้าใครเก็งกำไรนะครับจะเป็นพวกที่เป็นการอิงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะกลุ่มรับเหมาเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพของการที่พอเขาขยายเรื่องหนี้สาธารณะขึ้นเอาเงินเข้ามาใช้จ่ายไอ้โครงการรัฐต่างๆที่มันค้างท่อแล้วจ่ายเงินได้เริ่มดำเนินงานได้เนี่ยกลุ่มรับเหมาก็เริ่มเด้งกลุ่มพวกนี้ก็ยังเก็งกำไรได้อยู่นะ ซี เค เอ็กซ์ เอ่อ บี อี เอ็ม พวกนี้เนี่ยก็เล่นได้ กลุ่ม commerce นะฮะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ High Season ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยนะครับผมก็ก็ก็น่าสนใจนะยกตัวอย่างเช่น s ซ p เป้นะครับ ซี พี Extra นะ ซี พี เอ็กซ์ ที นะแล้วก็ ซี พี โอ นะครับพวกนี้ก็ก็ซื้อได้นะหรือกลุ่มปันผลสูงนะที่อิงกับเรื่องของดอกเบี้ยนะนโยบายที่อนาคตจะเริ่มมีการปรับลดลงมาเนี่ย แล้วก็จะได้ประโยชน์จากส่วนต่างนะที่ดอกเบี้ยเทียบกับตัวของเอ่อที่เงินปันผลจ่ายเทียบกับดอกเบี้ยแล้วสเปรดมันจะกว้างขึ้นกลุ่มพวกนี้ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจเช่นตัวท็อปนะเช่นวาอัพที่ราคาก่อนหน้านี้ซื้อไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มปรับลงปตทเองก็น่าสนใจมีมีหลายตัวหรือว่าใครชอบไม่ชอบหุ้นในประเทศนะมีหุ้นที่อิงจากพวกต่างประเทศเช่นพวกราคายางนะอย่าง
อือฮึ ค่ะ อืม
เอ็น อี อาร์ เราเห็นภาพราคายางปรับเพิ่มขึ้นก็ตัวเนอเองตัวเล็กหน่อยนะตัวกลางๆหน่อยก็เริ่มเห็นมีการปรับราคาขึ้นมาพวกนี้ก็น่าสนใจหมดเพราะนั้น สามสี่ กลุ่มที่เน้นเรื่องของภายในประเทศนะฮะหรือว่าเน้นพวก commodity อะไรที่มันเป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวหน่อยเนี่ยก็หาจังหวะในการเข้าซื้อได้หลายตัวเหมือนกันนะครับก็แนะนำก็กระจายพวกนี้แล้วกันนะครับในในกลุ่มพวกนี้ที่ได้ประโยชน์จากในระยะถัดไปแล้วกันนะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มาดูความสำเร็จของธนชาตประกันภัยนะคะ ที่ล่าสุดโชว์เบี้ยประกันรับค่ะ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมตั้งเป้าเลยนะคะว่าอีก สาม ปีจะต้องขึ้นเป็นท็อป ทรี ประกันภัยรถยนต์ให้ได้ค่ะ โดยทางคุณพีรพัฒน์เมฆสิงห์วี ประธานเจ้าที่บริหาร บมจ.ธนชาติประกันภัยค่ะ เปิดเผยผลการดำเนินงานของปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะธนชาติประกันภัยมีเบี้ยประกันภัยรับรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท เติบโตขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยเบี้ยประกันภัยรถยนต์นั้นเติบโตสูงเป็นอันดับสองของตลาดเลยนะคะ ยังคงฐานะความมั่นคง และความน่าเชื่อถือของเงินกองทุนที่ ห้าร้อยสามสิ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และประสบความสำเร็จในการให้บริการผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม โดยมีลูกค้าใช้บริการกว่า เจ็ดแสน คน และยังคงมาตรฐานการให้บริการ โดยได้รับความพึงพอใจจากลูกค้านะหรือว่า Net Promoter Score เอ็น พี เอส อยู่ที่ หกสิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานในอุตสาหกรรมประกันภัยระดับสากลเลยค่ะ สำหรับแผนการดำเนินธุรกิจในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนชาตประกันภัยนั้นจะขับเคลื่อนการเติบโตผ่าน สาม กลยุทธ์หลักค่ะ หนึ่ง การเสาะหาและตอบรับกับโอกาสทางธุรกิจอย่างไร้ขีดจำกัด สอง ค่ะ การส่งมอบความคุ้มครองที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า คู่ค้า ในบริบทที่ปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว อันเป็นผลมาจากการเติบโตด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ และ สาม การส่งมอบประสบการณ์งานบริการตามมาตรฐานของธนชาตประกันภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
แนวทางที่เราทำก็คือ We Grow นะครับธนชาตประกันภัยเราก็จะโตอย่างต่อเนื่องนะครับ จับมือพันธมิตรในการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าของเรา We Protect แน่นอนความคุ้มครองต่างๆ เราก็ออกมาอย่างจัดเต็มนะครับให้กับลูกค้าของเราไม่ว่าประกันรถยนต์ประกันบ้าน Home Guard หรือประกันตัว Travel Protect นะครับ Travel Protect นี่ก็ซื้อเป็นแพ็กเกจ Family ได้ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือ We Serve นะครับ We Serve ก็คือบริการต่างๆเนี่ยต้องเหนือความคาดหวังของลูกค้า บริการ Meet and Care Line Official Platform เนี่ยดูเรื่องของ Claim Status Tracking ได้เลย อันนี้ก็เป็น We Serve ด้วยเทคโนโลยี
สำหรับธนชาตประกันภัยนะคะ ตั้งเป้าเบี้ยประกันภัยรับรวมสำหรับปี หกเจ็ด ปีนี้ เติบโตที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ แล้วก็ขอตั้งเป้านะคะ ขึ้นเป็นท็อป ทรี ของตลาดประกันภัยรถยนต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมขับเคลื่อนองค์กรสู่ตำแหน่งผู้นำธุรกิจประกันวินาศภัย ภายใต้กรอบการดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืนค่ะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจในการดูแลลูกค้านะคะนำมาซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้แหละค่ะและยังคงเดินหน้านะคะในการให้บริการและดูแลลูกค้าคนสำคัญต่อไปนะคะไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจค่ะของกรุงศรีกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของกรุงศรีตั้งเป้าสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เติบโตที่ระดับ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ รุดหน้าสร้างตลาดการเงินเพื่อความยั่งยืนครอบคลุมทุกมิติค่ะคุณประกอบเพียรเจริญประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่และวานิชธนกิจธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนเปิดเผยว่ากรุงศรีประสบความสำเร็จในการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมธุรกิจให้กับลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่และวานิชธนกิจอย่างต่อเนื่องปีที่ผ่านมามียอดสินเชื่อเติบโต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าพร้อมเดินหน้าในการสนับสนุนสินเชื่อและการระดมทุนที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับซึ่งเราก็ทำงานร่วมกับทาง เอ็ม ยู เอฟ จี นะที่เป็นบริษัทแม่เราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการทำ Sustainable Finance นะครับเพราะเราคิดว่าเรื่องของ Sustainable Finance เนี่ยก็จะลิงก์ไปสู่ strategy ของลูกค้าที่ทำอยู่เรื่อง อี เอส จี ด้วยนะฮะเราก็อยากจะเป็น การเอา knowledge ที่เรามีความรู้ที่มีมาแชร์กับลูกค้า แล้วก็ช่วยลูกค้าเปลี่ยนผ่านมาสู่ความเป็น อี เอส จี ที่มากขึ้น แล้วเราก็จะมีเรื่องของพวก financing ที่จะคอย support ลูกค้าให้ให้ให้มาเรื่องของ journey นี้นะครับ
โดยในปีนี้ธนาคารดำเนินงานภายใต้แนวคิด Together Towards Sustainable Growth โดยมีกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจชูธง อี เอส จี Finance มุ่งสร้างโซลูชันเพื่อตอบโจทย์ตลาดการเงินเพื่อความยั่งยืน เพิ่มศักยภาพการให้บริการด้านวาณิชธนกิจที่ครบวงจร ตอกย้ำความสำเร็จในการให้บริการสินเชื่อโครงการ การซื้อขายควบรวมกิจการ และการเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมตั้งเป้าการเติบโตด้านสินเชื่อที่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จนะคะของธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ และปีนี้เองก็เดินหน้าต่อนะคะสู่ตลาดเงินเพื่อความยั่งยืนค่ะ
นี่เป็นภาพความเคลื่อนไหวต่างๆที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ